Look and read. Look and read หมายถึง ดูและอ่าน ให้นักเรียนนะคะ ดูคลิปไปด้วยนะคะ แล้วก็อ่านตามครูไปด้วยนะคะ เป็นการฝึกการใช้ภาษาค่ะ Get up. Get up. ตื่นนอน Go to bed. Go to bed หมายถึง เข้านอน รับประทานอาหารเช้า Have breakfast. Have breakfast. รับประทานอาหารเย็น Have dinner. Have dinner. Go to school. Go to school หมายถึง ไปโรงเรียน กลับบ้านเราควรพูดว่า Go home. Go home. เราไปดูแบบฝึกหัดหน้าที่ แปด เลยนะคะ เขาบอกว่า Look and write the words. Look and write the words หมายถึงให้ดูภาพนะคะ แล้วก็เขียนคำเหล่านี้นะคะ เติมลงไปนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด หก คำ และเราก็ได้เรียนมาแล้วนะคะ ว่าแปลว่าอะไรนะคะ ภาพแรกนะคะ ภาพแรกเป็นตื่นนอน ควรใช้คำว่าอะไรดีคะ ถูกต้องค่ะ Get up. Get up. ภาพที่สอง รับประทานอาหารเช้า รับประทานอาหารเช้า ควรใช้คำว่า Have breakfast. Have breakfast. ภาพที่สามนะคะ น่าจะไปโรงเรียนนะคะ ควรใช้คำว่าอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ Go to school. Go to school. ภาพที่สี่นะคะ เวลาสี่โมงเย็น น่าจะกลับจากโรงเรียนใช่ไหมคะ กลับบ้านเราใช้คำว่า Go home. Go home. ภาพที่ห้าเลยค่ะ เวลาหกโมงเย็น ทานอาหารเย็นควรใช้คำว่า Have dinner. Have dinner. ภาพที่ หก นะคะ เข้านอนเป็นเวลา สามทุ่มนะคะ เข้านอนก็ต้องใช้คำว่า Go to bed. Go to bed. เป็นอย่างไรบ้างคะ ถูกกันบ้างไหมคะ ต่อไปนะคะ เราไปดูข้างล่าง ซึ่งในคำสั่งบอกว่า now write about your day. Now write about your day หมายถึงว่านักเรียนจะต้องเขียนชื่อของตนเองนะ ไม่ใช่ค่ะ ขออภัยค่ะ นักเรียนจะต้องเขียนเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ ไปดูเลยค่ะ I get up at six o'clock. I get up at six o'clock หมายถึงว่าฉันตื่นนอนเวลา หกนาฬิกานะคะ ซึ่งครูก็ยกตัวอย่างมาเพียงแค่ไม่กี่ประโยคนะคะ เราก็เติมลงไปเลยค่ะ I go to school at eight o'clock. I go to school at eight o'clock ก็คือฉันไปโรงเรียนตอน แปดนาฬิกานั่นเองนะคะ ประโยคต่อไปเลยค่ะ I go home at four o'clock. I go home at four o'clock หมายถึงฉันกลับบ้านตอน สี่โมงเย็นนั่นเองนะคะ ต่อเลยนะคะ I go to bed at nine o'clock. I go to bed at nine o'clock ก็คือฉันเข้านอนเวลา สามทุ่มนั่นเองนะคะ หรือว่า เก้านาฬิกา ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า พี เอ็ม นะคะ See you next time. ไว้เจอกันคราวหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ Bye.